กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับซึ่งผม Bill Dacker กับรายการ DAC7 วันนี้คุยกับเกม Tower of Fantasy นะครับ อ่าฮะ และทุกคนก็จะรู้กันดีว่าพวกผมไม่ได้มายืนอยู่แค่นี้แน่ๆ โดยปกติแล้วผมจะชอบไลฟ์เกมนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าคอนเทนต์ <laughs> หรือเนื้อโหมดเนื้อเรื่องยังไม่มา เพราะฉะนั้นผมก็จะรอให้โหมดเนื้อเรื่องมาก่อน แล้วผมจะค่อยไปไลฟ์นะเนาะก็ตามที่เห็นนะครับ ทุกๆในเวลาเกม5ทุ่มของเวลาเกมเนาะ ก็จะมีการเฉลิมฉลองของเกาะลอยฟ้าของคุณดรแคลร์เนาะ โอเคผมจะไม่มาพูดถึงเรื่อง <laughs> เฉลิมฉลองอะไรพวกนี้หรอกแต่ขอฟังเพลงให้จบก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาพูดอะไรกันต่อแล้วกันเนาะโอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเคล็ดลับที่ผมนะไปเจอในเกมหรือประสบการณ์ที่ผมผ่านเจอมา ให้กับผู้เล่นที่มาใหม่ได้รู้กันนะครับ ผมอาจจะพูดอะไรตกหล่นไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยเนาะเนื่องจากผมเองก็ไม่ค่อยไปศึกษาหรือไปดูพวกช่อง YouTube สักเท่าไหร่ เนื่องจากผมก็เล่นมาด้วยประสบการณ์ตรงของตัวเองเพราะฉะนั้นผมจะมาบอกเล่าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังกันเลยแล้วกันเนาะจะมีอะไรบ้าง โอเค จะมีเกร็ดความรู้หรือเคล็ดลับอะไรที่จะแนะนำผู้เล่นใหม่บ้าง ไปชมกันเลยแล้วกันเนาะ วู้ฮู้ เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ อุปกรณ์ที่เราอำนวยความสะดวกเรานั่นก็คือ relic relic คืออุปกรณ์ที่จะคอยช่วยเหลือผู้เล่นหรือนักพเนจรทั้งหลาย ที่จะคอยใช้ในสถานการณ์ต่างๆ อย่างเช่น jetpack แขนกลหรือ grappling hook ที่ผมชอบเรียกประจำวายุแม่เหล็ก jetboard อะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างล้วนมีความสำคัญในแต่ละสถานที่ต่างๆ วิธีที่ได้รับมันมา นั่นก็คือยังสร้างโบราณสถานได้เข้าไปสร้างโบราณสถานตั้งแต่ตอนเลเวลที่ 11 ซึ่งเป็นเลเวลที่ผู้เล่นมือใหม่สามารถเข้าไปได้ และคุณก็จะได้รับ relic หรือชิ้นส่วนของ relic มาใช้ชั้นหนึ่งก็จะได้เป็นเครื่องยิง missile ตู้เหล็กที่เอาไว้ใช้ผลักสิ่งของอะเนาะแต่ก็แน่นอนว่าอย่าลืมเก็บกล่อง ที่อยู่ในซากโบราณสถานด้วยล่ะอย่าอยู่ตรงนี้ กล่องจะเป็น กล่องสีเขียวๆอย่าลืมจำเก็บให้ครบล่ะ ถ้าเกิดใครที่เล่นแล้วเก็บของไม่ครบ ต่อมาเทคนิคการปีนโดยทำให้เสีย energy น้อยที่สุดหรือจะไม่เสียเลยก็ได้ วิธีที่ผมจะใช้นั่นก็คือ การที่เรากระโดดขึ้นไปเกาะก่อน จากนั้นหากคนที่เล่นในคอมพิวเตอร์ให้กด Ctrl จะเป็นการปล่อยลงมา What? โอเค เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ <laughs> โอเค หลังจากที่เรากด ตีเสร็จให้เรากด Ctrl จะเป็นการปล่อยลงมาอย่างนี้ใช่ไหม จากนั้น ให้คุณทำการกด Ctrl แล้วกด spacebar 2ครั้ง แล้วก็กดเดินข้างหน้าเพื่อทำการเกาะอีกครั้ง กดปล่อยกระโดด2ครั้งแล้วก็เกาะ Ctrl spacebar เดินหน้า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 ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะไม่เสีย energy ทุกครั้งที่ใช้ท่านี้แล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าคลิปผมออกมา ทางผู้พัฒนาจะแก้ไขตัวนี้หรือเปล่า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะขี้โกงมาก ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน เราจะสามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆหรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะเนาะ ในมือถือค่อนข้างที่จะควบคุมยาก แต่ถ้าเกิดใครควบคุมเป็นจะค่อนข้างเซียนเลยล่ะวิธีนี้ สามารถใช้ปีนบนภูเขาที่สูงได้สบายมาก แต่ถ้าเป็นภูเขาที่มีเนินราบ และมีโอกาสตกสูง วิธีนี้จะใช้ไม่ได้ผล ผมจึงได้บอกว่าให้มี relic แขนกลไว้ เพื่อที่จะใช้ ในกรณีที่เราปีนในจุดที่ปีนไม่ได้ โดยใช้วิธีนี้ หรือคุณจะปีนสดๆเอาก็ได้ วิธีนี้ปีนสดๆก็ใช้ได้เหมือนกัน ในจุดที่เราไม่สามารถปีนได้จริงๆ ย้ำว่าในจุดที่ปีนไม่ได้จริงๆ ก็ประมาณนี้แหละ ต่อมา fall damage ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าเกมพวกแนวนี้หรือ Open World จะมี fall damage หรือการตกจากที่สูงตายนั่นเอง ซึ่งเป็นในกรณีที่เรามักจะเจอกันบ่อยมาก แต่วิธีที่เราจะทำให้ล่อนลงมาจากที่สูงโดยที่เราจะไม่บาดเจ็บนั่นก็คือ เราใช้อาวุธประเภทไหนก็ได้ที่เป็นประเภทโจมตีจากระยะประชิด ในการกดโจมตีค้าง เพื่อทำการลงพื้น เราก็จะไม่บาดเจ็บ ตราบใดที่เราใช้ท่าหรืออาวุธที่เป็นโจมตีระยะประชิด หรือท่าโจมตีค้างเมื่อไหร่ เราก็จะไม่มีทาง fall damage แน่นอน รับประกันได้เลย เพราะผมใช้วิธีนี้มาหลายครั้งมาก หรือคุณจะใช้ jetpack ก็ค่อยล่อนลงก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะล่อนลงแบบเร็วๆ วิธีนี้ถือว่า work ที่สุดสำหรับคนที่เลือกที่จะเล่นเร็วๆอะเนาะ ต่อมา cooldown ของ relic ไม่จำเป็นต้องรอ cooldown ให้เสร็จเพื่อที่ใช้มันก็ได้ โดยทั่วไปแล้วทุกคนมักจะคิดว่า หลังจากที่เราใช้ relic บางชนิด เราก็จำเป็นต้องรอ cooldown แต่ในบางกรณีของ relic ที่จะเป็นประเภทเคลื่อนที่อย่าง surfboard ของผม หากผมติด relic cooldown หรือ surfboard ของผมยัง cooldown อยู่ผมจะไม่สามารถใช้ surfboard ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะว่ายน้ำเมื่อไหร่ relic surfboard ของผมก็จะสามารถใช้ได้ทันทีโดยไม่จำเป็นที่จะต้องรอ เข้าอะไรตอนนี้วะ ถ้าเกิดเราจะติดสถานะว่ายน้ำเราก็สามารถใช้ surfboard ได้โดยไม่ต้องรอ cooldown คุณจะสามารถว่ายไปที่ไหนก็ได้ ตามที่คุณอยากใจต้องการจนกว่าคุณจะติดสถานะว่ายน้ำก็แค่นั้นแหละ วู้ ไง หากคุณเข้า monster หรือเปิดกล่องถอดรหัสเสร็จปุ๊บ คุณก็จะมีเครื่องจักรความฝันของดร.แคลร์ให้เราเข้าไปเล่นเลยนะครับ คุณจะเล่นได้คะแนนเท่าไหร่ก็ได้ตราบใดที่คุณได้เล่นคะแนนที่กำหนด คุณก็จะได้ของตอบแทนจากดร.แคลร์หรือคุณจะมาเล่นก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ผมแนะนำว่าให้เล่นดีที่สุด เพราะมันให้ค่าตอบแทนที่ดีมาก โอเค โอ้ปากกัวเนี่ย เราไม่สามารถใช้ relic ตรงนี้ได้ ชอบจังเลย แล้วก็ชอบตกดูด้วย เฮ้ยเกือบ ไม่ต้องรีบนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ challenge ของดรแคร์จะสุ่มทุกอย่างนะ บางทีเราอาจจะได้ challenge ซ้ำบ้าง แต่ก็ แล้วแต่คนถนัดนะเนาะ เฮ้ยเกือบ รีบโดดเร็วไปหน่อย โอเค นี่แหละเราก็จะได้ค่าตอบแทนที่เราได้มา มันก็จะมีเงื่อนไขที่เราจะทำได้ถึง3ดาว แต่ละแตกต่างกันออกไป เป็นบุคคลละ monster ทุกตัวจะ spawn ทุกๆ3นาที ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว แต่ว่าผมมีวิธีที่เร็วกว่านั้น หากคุณไม่อยากจะรอ3นาที คุณควรจะใช้วิธีนี้กับผม สมมุติว่าผมจะไปสู้กับ monster ตัวนี้เนาะ ในแผนที่นี้ ขอวับไปก่อนแล้วกัน นะฮะ เราก็มาสู้กับเจ้ายักษ์ตัวนี้ เดี๋ยวขอฆ่ามันก่อนแล้วกันเนาะ หลังจากที่เราสังหารเสร็จเรียบร้อย เราก็จะไปฆ่าตัวที่เราจะฆ่าต่อนั่นก็คือ ทุกคนอาจจะถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่รอ monster ตัวที่พี่อยากจะเอาของแล้วก็รอมันฆ่าไปเรื่อยๆ มันเป็นสูตรของกับผมเองแล้วกันเนาะ ผมได้สูตรนี้ตอนที่ผมไปฟาร์มหัวยูนิคอร์นมา ซึ่งผมก็ได้หัวยูนิคอร์นมาเรียบร้อย เอ้ย แต่ยังไม่ได้พูดถึงหัวข้ออันนี้เลยนี่หว่าไปไหนวะ โอ้ยนี่ไงเจอละ หลังจากที่เราฆ่าตัวที่เราเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ warp มาที่เดิมที่เราเคยฆ่าตัวนี้มาก่อนหน้านี้ <laughs> อุ้ยกล่อง พอ warp มาเสร็จจากนั้นเราก็ทำการรอประมาณ10วินาที ใช่แล้วล่ะ10วินาที ผมพูดไม่ผิดหรอก10วินาที พอรอ10วินาทีเสร็จปุ๊บเราก็ลงไปเพื่อจะไปฆ่า แล้วก็ไปดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง โอเค มาแล้วได้ไง หลังจากที่เราต้องรอมา15หรือ10วิ20วิถึงจะมาเกิดให้ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับใครที่จะคิดจะฟาร์ม monster หรือจะเอาชิ้นส่วนเพื่อจะมาอัพ อุปกรณ์หรือจะมา หาชิ้นส่วนยานพาหนะ คุณสามารถใช้วิธีนี้ได้ หลังจากที่เรา warp มาตรงนี้แล้ว แล้วก็มาเดินมาตรงนี้เลย ครับแล้วก็โดดลงไปเลย จากนั้นให้คุณวิ่งตามบันไดแล้วก็ขึ้นไปข้างบนตรงนี้ แล้วคุณมี relic grappling hook อยู่แล้วก็ใช้ไปเลย แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเจอ monster ที่เราอยากจะฆ่า วิธีนี้จะใช้ได้ในกรณีที่ว่าไม่มีคนอยู่ในบริเวณนั้นเท่านั้นนะครับ monster ถึงจะเกิดให้ ขอฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้ยักษ์เห็นว่าแล้วไงวะบลบลบ ฮ่า เฮ้ยแบละ ตาย จากนั้นเราก็ว่าไปที่จุดที่เราจะไปก็คือหอคอยออมเนียมแห่งคราวพอเสร็จปุ๊บโอ้โหเสียง กะแมงวัน กระโดดออกมาเลยแล้วก็ลงไปข้างล่าง ก็ได้ไปเจอเจ้ายมทูตตัวเดิมแล้ว แล้วก็ไปฆ่ามัน โอเคจบ ไปยิงวะ นี่ไงเห็นว่า คุณไม่ต้องรอเป็น3 นาทีเพื่อที่จะให้เจ้านี่เกิดหรอก คุณใช้วิธีนี้วิ่งไปวิ่งมาฆ่ามันแล้วก็ทำให้มันตกลงไปตายก็ได้อย่างที่ผมเคยใช้เมื่อกี้ละคุณไม่จำเป็นจะต้องรอเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะได้หัวยูนิคอร์นมาวิธีนี้จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเลเวลหรือว่าฆ่า monster ที่คุณอยากจะได้ชิ้นส่วนยานพาหนะให้เร็วยิ่งขึ้นแทนที่จะเป็นการยืน AFK เหมือนที่เขาทำกัน แบบนั้นวิธีนั้นมันจะค่อนข้างที่จะเป็นพวกขี้เกียจเขาทำกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนสายขยันหน่อยวิธีนี้จะได้ผลมากการ warp แล้วก็ warp ไป warp มาฆ่าเสร็จแล้วก็ warp ฆ่าเสร็จแล้วก็ warp มาฆ่าเสร็จแล้วก็ warp มาอันนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเร็วกว่าในใช้เวลา3 นาทีซะอีก แต่ว่าวิธีนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อไม่มีผู้เล่นในบริเวณนี้เท่านั้น ย้ำ ถ้ามีผู้เล่นในบริเวณที่คุณ ฆ่า monster เด็ดขาดถ้าเกิดมีวิธีนี้คุณจะใช้ไม่ได้ผลเลย ถ้าคุณจะฟาร์มจริงๆแนะนำให้ไปฟาร์มอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อื่นจะดีที่สุด หรือฟาร์ม channel อื่นแหละโอเคประมาณนี้แหละ มุมนี้แหละเดี๋ยว จัดเลย ฮ่า ต่อมา ที่ส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการอัปเกรด ก็คือเราจะใช้เป็นโครง booster เป็นหลัก หรือไม่ก็ ในกรณีนี้เหมือนกันโครง nano fiber เราจะหาจากไหนได้แน่นอน เราจะหาในโหมดที่จะมีให้แนะนำนั่นก็คือโหมดทดสอบห้วงมิติ หรืออะไรต่างๆนานาใน ตัวเลือกนี้ทั้งหมด หรือว่าในนี้ก็ได้ โดยค่าที่คุณจะใช้ฟาร์มก็จะเสียทุก 30 ของค่าพลังชีวิต หากเราต้องการที่จะได้ชิ้นส่วนพวกนี้เราก็จะจำเป็นที่จะต้องลงในโหมดแต่ละการเล่น พวกคุณอยากได้ชิ้นส่วนไหนดูอุปกรณ์ไหนไปใช้อัปเกรดอาวุธ แต่ของที่ผมจะแนะนำในการ ฟาร์มนั่นก็คือ เครื่องส่งสัญญาณออมเนียม แล้วก็สำรวจข้ามจักรวาล โดยการกดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับ ประตูมิติ ที่ให้เราไปฟาร์มชิ้นส่วน แล้วก็ดูว่า แต่ละชิ้นส่วนแต่ละประตูมิติจะมีชิ้นส่วนไหน drop บ้าง หากเป็นชิ้นส่วนที่คุณต้องการอย่างเช่น เจ้าคิวดำตัวนี้ คุณก็สามารถลงไปเล่นได้เลยเนาะ คุณก็มาดูว่าอันไหนที่คุณอยากจะได้บ้างหรืออยากจะได้หรือจะใช้อัปเกรดเดี๋ยวนะ nano fiber ไม่มีอีกแล้วเหรอ เต็งว่ะ เดี๋ยวผมจะลงเข้าไปเล่นให้ดูก่อนเนาะว่าเป็นยังไง เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เลลิก็ช่วยย่นเวลาในการปีนขึ้นมาได้ วิธีนี้ก็ใช้ได้ผลเหมือนกันก็จริง <laughs> ตรงไหนนอประตู โอ้ นี่ไงเจอละ ไปเลย ไม่ต้องสน อันนี้ก็มีเรไมมาก ฆ่ามันให้หมด คิวฮิม โอ้ยตัวแพ้ทางธาตุน้ำแข็งนี่ยังถึก <laughs> หลังจากที่เราจัดการเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้ อุปกรณ์ชิ้นส่วนที่ไว้ใช้อัปเกรดอาวุธมาแล้ว ได้ไงใช่ไหมล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเลเวลหรือว่ากี่ดาวมันจะเพิ่มความยากมากขึ้น ซึ่ง3ดาวค่อนข้างที่จะยากพอตัวสำหรับผู้เล่นมือใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดอาวุธมา เก่งหรือว่าดีแล้วก็3ดาวก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย ต่อมาหลังจากที่เราทำการผสมอาหารหรือรังสรรค์อาหารหรือเมนูใหม่ๆได้สำเร็จ หรือคิดค้นสูตรเมนูใหม่ๆขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างเช่นผมจะคิดค้นเมนูใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะ กันเนาะ หลังจากที่เราทำเมนูหรือคิดค้นเมนูใหม่ได้สำเร็จ เราก็มาที่มุมด้านขวาบน เมื่อเราคิดค้นเมนูใหม่ได้เสร็จแล้วเราก็มารับคริสตัลดำเพื่อเป็นของรางวัล แล้วผมจะลืมระบบสำคัญไปไม่ได้ และลืมไปได้ยังไงวะเนี่ยนั่นคือระบบเนื้อเรื่องของตัวละครและระบบปลุกพลัง ระบบปลุกพลังมีไว้ทำอะไรมีไว้สานสัมพันธ์กับตัวละครและมอบของขวัญเพื่อเพิ่มค่า status หรือค่าความสามารถต่างๆนั่นเอง ซึ่งเราจะได้มายังไงนั่นก็คือการมอบของขวัญให้กับตัวละครที่เราเล่นหรือตัวละครที่เราใช้อาวุธเป็นหลักนั่นเองซึ่งกล่องของขวัญเราจะหาจากไหนได้แน่นอนว่าก็ต้องไปที่ร้านค้า จากนั้นหาอุปกรณ์และ กล่องของขวัญที่เราจะเลือกใช้ หรือแค่5แล้วกันเนาะ กล่องของขวัญแต่ละเกรดก็จะมีไอเทมในนั้นกล่องของขวัญที่แตกต่างกันออกไป กล่องของขวัญสีม่วงกล่องของขวัญสีฟ้าหรือก็กล่องของขวัญสีเขียวจะให้ค่าความชื่นชอบที่แตกต่างกันแต่คุณต้องสังเกตด้วยว่าตัวละครแต่ละตัวละครนั้นชอบสิ่งของอะไรบ้างอย่างเช่นเนเมซิสเธอชอบของเล่น ของเครื่องประดับตกแต่งหรือไอเทมใช้งานประจำวันหรือซาเมีย เธอชอบของขวัญที่เป็นเกมแล้วก็ของเล่นเป็นหลักหรือคิงบันทึกแล้วไอเทมหายากไอเทมร้านค้าประจำ จำกัดเวลาอะไรทำนองนั้น แล้วก็มา ที่ไอเทมของเรา แล้วก็เลือกกล่องของขวัญ ซึ่งผมก็จะมอบให้คิง คิงอยากได้ อะไรวะลืมเองอีก โอเคหลังจากที่เราหาของที่คิงน่าจะชอบเราก็กด เลือกไอเทมทันที นะฮะเราก็ไปหาตัวละครที่เราต้องการจะมอบของขวัญให้ แล้วก็มอบของขวัญให้ไปเลย ก่อนเราจะให้เราก็ดูว่าตัวละครนั้นน่ะได้ของขวัญแล้วจะขึ้นสถานะ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ให้ไปเลยแล้วกันตอนนี้ก็อยู่ที่150ซึ่งยังไม่พอ แน่นอนว่าผมก็จะทำการ หาของมาให้คิงอีกทีหนึ่งอ๋อชอบลืมอยู่เรื่อยเลย โอเค โอ้80เลยฮะก็แง่ละ มีทั้งสองอย่างอยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจ นี่400จัดไป เป็น500 แล้วก็ให้ของขวัญกับตัวละครไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มีโอกาสที่ได้ให้คุยกันกับตัวละคร เมื่อถึงเกณฑ์ตามกำหนดเราก็จะได้สถานะหรือเอฟเฟกต์ตามนี้ ซึ่งพวกหน้าแชทก็จะปรากฏขึ้นอยู่ที่รายชื่อของเพื่อน ก็ตามนี้แหละ เราสามารถพูดคุยกับตัวละครได้ มันจะมีข้อความที่เขากำหนดไว้ให้ ตอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ใครที่คาดหวังว่าจะคุยกับตัวละครเหมือนพวก เหมือนฟ้าใสหรือ ไอซิมซิมิแล้วก็ ต้องเสียใจด้วยนะครับ <laughs> เกือบลืมซะสนิทเลยฮะ พูดถึงแต่เรื่องยานพาหนะยานพาหนะไม่ได้แนะนำยานพาหนะเลย เราสามารถฟาร์มยานพาหนะหรือเราจะได้ยานพาหนะตั้งแต่ต้นเกม เพราะตามได้ตามภารกิจหรือเนื้อเรื่องต่างๆ เพื่อรับยานพาหนะไปครอบครอง เมื่อเราทำการบำรุงรักษา เราจะทำการเพิ่มเลเวล เมื่อเพิ่มเลเวลถึงเลเวลหลักเลข5หรือว่าหลัก10เราก็จะได้คริสตัลดำมาครอง ตามนี้แหละ ส่วนชิ้นส่วนที่จะตามหา ชิ้นส่วนยานพาหนะ คุณจะต้องไป ดู YouTube เอาเอง เพราะผมไม่มีส่วนในเรื่องนี้ โอเค ดูเหมือนก็จะไม่มีอะไรแล้วละ ที่จะแนะนำสำหรับผู้เล่นแล้วล่ะ ก็ขอให้ผู้เล่น Tower of Fantasy ทั้งหลายเล่นเกมอย่างเพลิดเพลินและมีความสุข และ ลุยตะลุยสู้กับบอสและ monster ตามที่ต่างๆ และเล่นเนื้อเรื่องให้สนุกเด้อ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่เนาะ ไป เย้ ไปเด้อ